สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับกับ T-44 นะวันนี้เอาสายวิจัยมาให้ได้ดูนะครับ ซึ่งเป็นรถ medium tank รถกลางนะของโซเวียต tier 8 แล้วก็ในคลิปนี้มากับปืน 100 นะครับ โดยที่ผู้เล่นชื่อว่า D_Hero นะครับ ก็อยู่ใน map อ่าวชาวประมงเกิดทางฝั่งใต้ แล้วในเกมนี้เที่ยวมาลงเพราะว่าเล่นกับ tier 10ด้วย โอ้โห แล้วดันขึ้นมาเลยนะลายหนึ่งวิ่งขึ้นมาเลยครับ ไม่สนใจใครทั้งนั้น เอาลูกทองมาล้วนๆ53 นัด ติดลูก HE มา 3 นัด อุปกรณ์ที่ใส่ 3 อย่าง โหลดเร็วปรับเสถียรพัดลมครับ กล้าเล่นมากขึ้นมาแล้วก็มายืนในพุ่มด้วย ในเกมนี้มี LT นะข้างละ 1 คัน ซึ่ง LT เป็น tier 9 แต่ตัวเองอ่ะเป็น medium tank โซเวียต แต่มายืน passive ให้เพื่อนครับ โอ้โห อ้าว มีคนยิงก็เห็นนี่ครับ TS5 ตรงกลางมี AP AMX 30 มี T34 Black ด้วย แล้วก็มี BZ 176 ด้วย มายืน passive เลยครับ ฝั่งตรงข้ามที่เป็น LT นี่คือชาโมเดล 75 นะ แต่ก็ไม่รู้เขาหายไปไหน ดีฮีโร่นี่ก็มายืนแบบเล่นเป็น LT เลย ยืนชี้เป้าให้เพื่อนเลยนะ โอ้แล้วเพื่อนก็เข้าไปบวกครับ IS7 เก็บ BZ 176 ไปเรียบร้อย ก็ได้ชี้เป้าไปตอนนี้ก็ 593 มีการจิ้มบอกให้เพื่อนยิงด้วยนะ มั่นใจในเอ้ากำลังจะบอกมั่นใจในค่าพลางครับโดนแล้วครับหูยังโอ้โหโดนครับโดนนะโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอดนะ ยังดีว่านัดแรกนี่โดนแค่แทร็กไม่เสียเลือด แล้วตามครับตาม IS-7 เลยโอ้โห กล้าเล่นมาก นายกล้าเล่นมากนะ จาก last spot ก็จะมี T34 Black แล้วก็ TS5 อยู่ แล้วเจอแล้วครับชาโมเดล75ล็อกเป้ายิงไป1นัดครับ246ตรงนี้ครับ T34 Black กำลังวิ่งหนีครับ260เข้าไป แม่คุมเป้าดี TS5 อีกนัดเดียว เล็งหัวซัดโอ้โหคมกริบ บอกเลยคมกริบนะ แล้ว นำเลยครับโอ้โหนี่ tier 10นะ tier 10ลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือ tier 10นะ ไม่ได้กลัวเลยนะโอ้โหวิ่งขึ้นมาแล้วก็ยังมี LT เขายืน passive อยู่ด้วยนะ การเล่นจัดๆนะ ส่วนใหญ่คนกล้าส่วนใหญ่จะตายกันก่อนนะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นส่วนน้อย <laughs> แล้วเห็นครับเพื่อนน่าจะเห็นก็ล็อกเป้ายิงด้วยความรวดเร็วเรียบร้อยครับ ได้มาอีกคิวนึงเป็น2คิว รอไฟหายครับแล้วเพื่อนเห็นเป็น Centurion AX ขยับขึ้นมาด้านหน้า ลุกขึ้นไปอีก แม่ นี่เป็นรถกลางนะอย่าลืมนะว่าเป็นรถกลาง คนเล่นกำลังลืมตัวอยู่หรือเปล่า เล่นเป็น IS-7 เลยแล้ว IS-7 เดินตามนะ <laughs> เห็นครับตรงนี้ครับโฮลิ1ตรงนี้ก็ Centurion AX ถอยออกมาหลังพุ่มแหมหายไปซะก่อนนะปลายเข้าไปครับโดนหรือเปล่าไม่รู้ สกอร์ยังไม่ได้ทิ้งกันมากนะ6-4นำอยู่นิดหน่อย เห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับโฮลิ1ดึงมาแล้วโอ้โหซัดโดนด้วย250 257นะ โหลดเร็วๆแล้วซัดอีกทีหนึ่งครับ236แม่การเล่นดีการเล่นดี สกอร์กำลังขยับครับ6-5ครับแหมยิงท้ายของ Centurion X เข้าไปด้วยนะ251แล้วไฟไม่ติดด้วย โอ้โหแล้วตามเลยครับวิ่งตามเลยครับ วิ่งตามสปอตตลอดเวลา เห็นสายจากจอน พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินแบบนี้ก็ ดีฮีโร่นี่วิ่งเข้าหาเลยครับ โอ้โห บ้าดีเดือดดีจริงๆแล้วก็เจอครับอาร์ตี้กำลังวิ่งหนีครับวิ่งเข้ามาขนาบข้างล็อกเป้าแล้วซัดแหมเพื่อนเก็บไปซะก่อนนะเพื่อนตามมาครับเป็นองคลักษ์ เก็บไปซะก่อน โดดใหม่ครับเป็นลูกทองครับ ตรงนี้เห็นทั้ง AX ซัด AX ไปครับ 263 โหลดแล้วก็ซัดด้านข้าง 223 สกอร์ยังสูสีนะ 7-6 แต่ว่ามีคนไป cap แล้วก็ตรงนี้ครับ DZT 159 เรียบร้อยครับ เก็บไป kill เป็น 3 kill ครับ แล้ว E100 ตรงนี้ครับเห็นเพจล่างซัดเข้าไป 275 โอ้โห ปืนก็ดี พรางก็ดี มองก็ดี แหมมันจะ perfect อะไรขนาดนั้น กล้าเล่นนะ กล้าเล่นมากๆ E100 ครับทำ side scrape เพจล่างเข้าไป ยิงไม่เข้านะครับ เพจล่างเขาเอียงอยู่นะ 9-8 ครับสกอร์ตอนนี้ สูสีแล้วมีคน cap อยู่เป็น VK 100ตรงนี้มีช่องครับ ยิงโฮลิ1ครับ 269 อีกสักนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ 4 kill ไป โอ้แสบสุดๆ เข้ามายึดจุดแล้วก็คุมพื้นที่ได้นะ แล้ว E100 กำลังพุ่งเข้ามา เพื่อนก็แคปไปเหลืออีก 30 วิ เหลืออีก 20 วิ ฝั่งตรงข้ามนี่เหลือแค่ 3 คันครับ ดีฮิโร่เข้าด้าน หลังเลยครับ 248 แล้วก็ ซอยสิครับแบบนี้พยายามจะเอา track ครับ พยายามจะยิงข้างใต้ Space Armor นะ ไม่ได้เอา track อะไรนะฮะ 254 ซอยครับ อ้อมเข้าด้านหลังครับ ตอนนี้เป็นเวลาแห่งการเก็บ damage นะ ด้านข้างเข้าไปครับ 254เขายิงแล้วครับ เหตุล่างหัวแท็กไม่เข้าครับ E100 พุ่งมาทางนี้นะก็หนีก่อนครับ พลิ้วออกก่อนครับ ดักยิงทีนึงครับ โอ้โห ได้ไฟไหม้ด้วย แสบสุดๆ เรียบร้อย โอ้โห เก็บ E100 ด้วยเป็น 5 คิว แล้วเหลือคันสุดท้ายครับ ยักษ์แพนเซอร์ E100 โอ้โห นี่แหละที่เขาบอกว่ารถจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนเล่นจริงๆนะ นิ่งมากครับ ยักษ์แพนเซอร์ E100 อยู่หรือเปล่า เหมือนจะไม่อยู่หรือเปล่า ยิงเข้าหัวแท็กไปครับได้แท็กด้วยนะ อีกทีนึงครับ 235 เอาอยู่นะ ขยับอยู่ยุกยิกยุกยิก เรียบร้อยครับ โอ้โห โหดจริงๆ โหดจริงๆ เกมนี้โซเวียตพังงาดนะโอ้โหถือว่าเล่นได้โหดมากอยู่ในห้อง tier 10นี่ไม่ได้เกรงกลัวเลยตัวเองเป็นรถกลาง tier 8แท้ๆนะแต่ว่าเล่นแบบกล้าเล่นสุดๆนะโอ้ก็ M แตกครับในเกมนี้สมควรแล้วนะครับได้ความเชี่ยวชาญระดับสูงสุดนะครับได้เหรียญนิโคมาด้วยนะเหรียญตานิโคนะซึ่งต้องทำลายยานเกราะอย่างน้อย4คันในการใช้รถกลางนะแล้วก็ ยานเกราะที่ทำลายเนี่ยต้องสูงกว่าตัวเองอย่างน้อย1 tier ด้วยนะครับ Tanker Sniper ครับพลซุ่มยิงรถถังนะครับแล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ได้เงินมา130,000ครับประสบการณ์ 3,300 3,030นะครับแล้วก็พันธบัตร25 ใบ ยิงไปทั้งหมด 5,512 damage 5 kill ค่าประสบการณ์ดิบนี่ 2,000 กับ 20 นะครับซึ่ง 5,500 เนี่ยเป็น High Caliber ที่สูงที่สุดในเกมเลยนะ อยู่ในห้อง tier 10 นะอย่าลืม <laughs> ยิงไป 27 นัดเข้าเป้า 25 เจาะเกราะ 22 โอ้โห stat ก็สวยด้วยนะครับ damage รวม 5,500 นะครับมีชี้เป้าไปถึง 3,000 กับ 62 ด้วยเป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 6,000 ค่ากระสุน 101,000 เพราะว่าใช้ลูกทองล้วนๆอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ยุทธปัจจัย 20,000 ก็ติดลบ 3,200 แม่แต่โหดจริงๆนะโหดจริงๆชื่อในเกมก็ D_ ฮิโร่ป่ะฮิอิโร่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเป็นเกมที่มันมากไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ส่งเข้ามานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะชื่อนะโอ้โหใครที่ชอบเกมแบบนี้ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ